สวัสดีค่ะทุกทุกท่านวันนี้นะคะตุ๊กอยู่ที่ดินที่สนามกอล์ฟสุวรรณภูมิกอล์ฟแอนด์คันทรีคลับนะคะโซนติดคลองนะคะแปลงที่ตุ๊กยืนอยู่นี้นะคะคือโซนแปลงหมายเลขที่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นะคะสามแปลงอยู่ติดกันนะคะแปลงหมายเลขที่สิบหกนะคะเนื้อที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตารางวา แล้วก็แปลงหมายเลขที่สิบเจ็ดเนื้อที่ สี่ร้อยสี่สิบ ตารางวาแล้วก็แปลงนี้แปลงหมายเลขที่สิบแปดเนื้อที่สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ตารางวาราคาตารางวาละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะคะสำหรับแปลงนี้นะคะซื้อสดโฉนดพร้อมโอนหากจะซื้อผ่อนก็ดาวเริ่มต้นที่ ห้าหมื่น บาทนะคะ อยู่โซนชิด ติดกับ คลองนะคะและหน้าแปลงก็เป็นถนนคอนกรีตแบบนี้ค่ะ ท่านใดสนใจอยากนัดชมที่ดินซื้อที่ดินหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ติดต่อตุ๊กได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า นะคะและวันนี้ค่ะตุ๊กจะขออัปเดตแปลงที่ว่างนะคะโซนนี้นะคะเริ่มต้นกันด้วยแปลงหมายเลขที่หนึ่งโซนด้านนู้นนะคะที่อยู่ใกล้กับโรงเรียนบดินทร์เดชาสี่นะคะเนื้อที่ เก้าร้อยสี่สิบหก ตารางวาซื้อสดโฉนดก็พร้อมโอนเหมือนกันนะคะและแปลงต่อมาโซนกลางๆนั้นนะคะก็แปลงหมายเลขห้านะคะเนื้อที่ ห้าร้อยสามสิบสาม ตารางวา ตารางวาละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทค่ะ ส่วนแปลงที่ท่านเห็นอยู่นั้นนะคะแปลงที่สร้างบ้านนั้นแล้วนะคะก็คือแปลงหมายเลขที่สิบเอ็ดนะคะ ส่วนแปลงที่ล้อมรั้วตรงนี้นะคะ ก็คือแปลงที่ขายไปแล้วนะคะก็คือเป็นตัวอย่างของการเข้าใช้ประโยชน์นะคะของแปลงหมายเลขที่สิบห้านะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะแปลงที่ว่างนะคะก็คือแปลงหมายเลขหนึ่ง เก้าร้อยสี่สิบหก ตารางวาหมายเลขห้า ห้าร้อยสามสิบสาม ตารางวาหมายเลขที่สิบหก สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตารางวาหมายเลขที่สิบเจ็ด สี่ร้อยสี่สิบ ตารางวาและแปลงหมายเลขที่สิบแปด สี่ร้อย สี่สิบเอ็ด ตารางวานะคะ ตารางวาละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะคะสนใจก็แอดไลน์ทักเข้ามาหาตุ๊กได้เลยหรือจะโทรตรงหาตุ๊กก็ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า นะคะเท่านั้นยังไม่พอนะคะโซนด้านในเราก็ยังมีโซน C นะคะซึ่งติดเลคนะคะแปลงละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าจุดหนึ่ง ตารางวาถึง สองร้อยสี่สิบเก้าจุดสี่ ตารางวาตารางวาละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะสนใจแปลงไหน ทักเข้ามาหาตุ๊กได้เลยที่ดินสนามกอล์ฟสุวรรณภูมิกอล์ฟแอนด์คันทรีคลับสุวินทวงศ์เก้าสิบหกหนองจอกกรุงเทพมหานครค่ะสวัสดีค่ะ